ถ้าคุณชอบเรื่องผีที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณแอนครับ คุณแอนเล่าว่า สมัยก่อนครอบครัวของคนต่างจังหวัดที่พอมีฐานะ มักจะมีค่านิยมสูงส่งลูกส่งหลานไปเรียนที่โรงเรียนในตัวจังหวัด เพราะความเชื่อที่ว่าการได้เรียนโรงเรียนประจำจังหวัดจะทำให้ลูกหลานมีโอกาสสอบเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้ ได้เรียนจบปริญญาเพื่อจะมาเป็นเจ้าคนนายคน ครอบครัวของแอนเองก็มีความคิดและความเชื่ออย่างนั้น แอนกับเอซึ่งเป็นน้องสาวฝาแฝดจึงถูกส่งมาเรียนในตัวจังหวัดตั้งแต่เราสองคนเรียนจบชั้นป.6 และเนื่องจากว่าบ้านของแอนอยู่ในอำเภอเล็กๆที่ค่อนข้างไกลจากตัวจังหวัด อีกทั้งแอนก็ไม่ได้มีบ้านญาติพี่น้องที่อยู่ในตัวจังหวัดด้วย ดังนั้นแอนกับน้องสาวจึงจำเป็นต้องมาอาศัยที่หอพัก เพราะโรงเรียนที่แอนเรียนนั้นไม่ใช่โรงเรียนประจำกินนอน จึงไม่มีหอพักสำหรับนักเรียน แต่ด้วยความที่เด็กต่างอำเภอเข้ามาเรียนที่นี่ค่อนข้างเยอะ ทำให้ทางโรงเรียนมีข้อมูลเกี่ยวกับหอพักไว้ให้บริการด้วย และแน่นอนว่าเพื่อความปลอดภัยของลูกสาวสองคนที่ถือว่ายังเด็กอยู่ พ่อกับแม่ก็เลือกให้เราสองคนพี่น้องพักที่หอพักหญิงแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของคุณครูที่ถูกแบ่งเป็นห้องให้นักเรียนมาเช่าพักด้วย แต่คุณครูท่านนี้ไม่ได้สอนอยู่ในโรงเรียนที่แอนเรียนอยู่นะ ก่อนอื่นแอนต้องขออธิบายลักษณะตัวบ้านอย่างคร่าวๆก่อนว่า บ้านหลังนี้อยู่ติดกับถนนเส้นหลัก คือพอออกจากบ้านมาก็เดินข้ามถนนไปยืนรอขึ้นรถสองแถวได้เลย ลักษณะของตัวบ้านเป็นบ้านสองชั้นขนาดใหญ่ครึ่งปูนครึ่งไม้ ตัวบ้านนั้นถูกสร้างจนเกือบเต็มพื้นที่ บ้านชั้นบนเป็นไม้ถูกกั้นแบ่งเป็นห้องสำหรับให้เช่าจำนวน6ห้อง จำกัดการเช่าพักได้ไม่เกินห้องละ2คน บนชั้น2นี้มีห้องน้ำอยู่ฝั่งด้านหลังของบ้าน2ห้อง ดังนั้นการมาพักอาศัยอยู่ที่นี่จึงต้องใช้ห้องน้ำรวม ส่วนชั้นล่างของบ้านจะเป็นปูน ถูกแบ่งสัดส่วนเป็น2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งกั้นเป็นที่อยู่อาศัยของคุณครูเจ้าของบ้านกับครอบครัว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นที่สำหรับจอดรถ ด้วยความที่สมาชิกของครอบครัวนี้มีแต่ผู้หญิง ที่นี่ก็เลยกลายเป็นหอพักหญิง และคนที่มาเช่าพักที่นี่ก็มีแต่นักเรียนเท่านั้น ช่วงสัปดาห์แรกของการเปิดเทอม แม่ก็มาอยู่เป็นเพื่อนเราสองคนพี่น้องก่อน ซึ่งทุกอย่างก็ดูปกติราบรื่นดี แต่พอแม่กลับบ้านไปเท่านั้นแหละ ก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น การอยู่กันเพียงลำพังแค่สองคนพี่น้องทำให้แอนรู้สึกไม่คุ้นชินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยมีอาการตื่นกลัวง่ายกว่าปกติ แค่มีเสียงอะไรดังขึ้นมานิดหน่อยแอนก็ตกอกตกใจขนหนีดีฝ่อแล้ว เพราะงั้น เวลาที่แอนเล่าเรื่องราวแปลกๆให้เอฟัง เอก็มักจะว่าแอนเพ้อเจ้อคิดไปเอง กระทั่งมีอยู่คืนหนึ่ง แอนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าได้ยินเสียงคนกระซิบที่ข้างหู แอน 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 เสียงนั้นเป็นเสียงของเอที่นอนอยู่ข้างๆแอนก็เลยตอบรับว่าอืมเพื่อให้เอรู้ว่าแอนตื่นแล้ว เอถามแอนทันทีว่าได้ยินเสียงอะไรไหม แอนพยายามรวบรวมสติแล้วเงี่ยหูฟัง ก็ได้ยินเสียงป๊อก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  เป็นจังหวะแบบรัวๆ เหมือนเสียงคนทำกับข้าว เหมือนว่ากำลังตำน้ำพริกตำกระเทียมประมาณนั้น แอนก็เลยตอบกลับไปว่าอืม แล้วเอก็พูดขึ้นมาว่า เสียงเหมือนคนตำหมากเลยเนาะ คำพูดของเอทำให้แอนรู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ซึ่งพอนึกๆดูแล้วเสียงที่ได้ยินก็เหมือนเสียงตำหมากจริงๆนั่นแหละ เราสองคนพี่น้องคุ้นเคยกับเสียงนี้เป็นอย่างดี เพราะตอนที่คุณยายทวดยังไม่ตาย แอนกับเอก็ช่วยตำหมากให้คุณยายทวดอยู่บ่อยๆ และสิ่งที่ทำให้แอนมั่นใจว่าเสียงนั้นเป็นเสียงตำหมากอย่างที่เอพูดจริงๆก็คือกลิ่นใบพลูและกลิ่นปูนแดงสำหรับเคี้ยวหมากที่ลอยเข้ามาจมูกเป็นระยะๆจนเราสองคนมองหน้ากัน และที่น่าสังเกตคือ เสียงและกลิ่นนี้จะมาในทุกวันโกนและวันพระ พอแอนโทรไปเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็บอกให้เอกับแอนสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน และไม่ต้องไปสนใจ แม่ของแอนบอกว่าถ้าเราไม่สนใจเดี๋ยวเขาก็ไปเอง พอขึ้นม.4 แอนกับเอเลือกเรียนคนละแผนการเรียน แอนเรียนสายวิทย์คณิต ส่วนเอเรียนสายศิลปภาษา ถึงแม้ว่าเวลาเรียนปกติจะไม่ได้ต่างกัน แต่เรื่องของกิจกรรมต่างๆนั้นทำให้เวลากลับหอของเราเริ่มไม่ตรงกัน ยิ่งเอเป็นนักกิจกรรมตัวยงยิ่งกลับหอมืดค่ำ ในระหว่างที่เอยังไม่กลับ แอนก็จะอยู่คนเดียว ช่วงแรกๆมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะ ก็เลยอยู่ได้ ส่วนเสียงตำหมากกับกลิ่นจะมาช่วงดึกๆซึ่งเอกลับมาแล้ว และแอนรู้สึกคุ้นชินอยู่เป็นเรื่องปกติแล้วก็เลยไม่ได้กลัว จนช่วงที่ขึ้นม.5 เอได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ ต้องไปเข้าค่ายเก็บตัวที่โรงเรียนอาทิตย์หนึ่งก่อนจะถึงวันกีฬาสี ทำให้แอนต้องอยู่คนเดียว อย่างที่แอนบอกว่า หอพักที่แอนอยู่เป็นบ้านของคุณครูเจ้าของหอพักด้วย เพราะงั้น แอนกับเอจะไม่เคยพาเพื่อนเข้ามาเพราะว่าเกรงใจเจ้าของหอพัก อีกอย่างแม่ก็เคยกำชับไว้ว่าอย่าพาคนอื่นเข้ามา เพราะถ้ามีเหตุการณ์อะไรไม่ดีเกิดขึ้นเราจะเดือดร้อนและมีความผิดไปด้วย ช่วงที่เอไม่อยู่แอนก็เลยต้องอยู่คนเดียว คืนแรกที่ต้องอยู่คนเดียวก็ตรงกับวันโกนซะแล้ว แอนรู้สึกกลัวที่ต้องอยู่คนเดียว จินตนาการไปถึงเสียงตำหมากกับกลิ่นใบพลูกลิ่นปูนแดง แอนก็เลยตัดสินใจกินยาแก้แพ้ หวังจะให้ตัวเองหลับเร็วๆและหลับยันเช้า หลังกินยาไปได้ไม่นานแอนก็เข้านอน ตอนที่หลับไปแอนฝันว่า มีคุณยายแก่ๆผมบ๊อบสั้นสีขาว แต่ไม่ได้ขาวทั้งหัวนะ มีสีเทาปนอยู่บ้าง นุ่งผ้าถุง สวมเสื้อคอกระเช้า กำลังนั่งหันหลังให้แอน แล้วก็มีเสียงป๊อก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 ดังขึ้น ท่าทางคุณยายเหมือนกำลังนั่งตำหมากอยู่ เสียงตำหมากของคุณยายทำให้แอนรู้สึกกลัวจนต้องเดินถอยหลังออกมาตั้งหลักอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นแอนก็ทำใจแข็งเดินเข้าไปหาคุณยายแล้วถามว่า คุณยายมีอะไรให้หนูช่วยไหม แค่เสี้ยววินาทีที่แอนถามจบ คุณยายหันควับมาทันที แอนเห็นว่าตาของยายเป็นรูกลวงโบ แอนก็เลยตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา พอรู้ว่าตัวเองแค่ฝันไปก็เลยโล่งใจณตอนนั้นพอตื่นขึ้นมาดันรู้สึกปวดฉี่ ใจหนึ่งก็กลัวไม่กล้าออกไปฉี่แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าฉี่จะลาดอยู่แล้ว สุดท้ายแอนก็ต้องตัดสินใจลุกออกไปฉี่ พอเปิดประตูห้องออกมา ทางเดินหน้าห้องไม่ได้มืดสนิท เพราะไฟห้องน้ำถูกเปิดเอาไว้หนึ่งห้อง ดังนั้นก็จะทำให้เรามองเห็นทางเดินได้ชัดพอสมควร แอนก็เข้าไปทำธุระจนเสร็จ ตอนที่กำลังจะเปิดประตูห้องน้ำออกมา เสียงป๊อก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 ที่แอนคุ้นเคยก็ดังขึ้น ตอนนั้นเริ่มรู้สึกว่าตัวเองใจเต้นแรง มือไม้สั่น ไม่กล้าแม้แต่จะเอื้อมมือไปเปิดประตู แอนยืนอยู่ในห้องน้ำรอจนเสียงป๊อกป๊อกป๊อกนั้นเงียบไป สักพักหนึ่งแอนถึงได้ตัดสินใจเปิดประตู พอประตูถูกเปิดออก แอนเห็นคุณยายที่แอนเห็นในความฝันนั่งยองๆอยู่หน้าห้องตรงข้ามห้องของแอน คือยังไงซะแอนก็ต้องเดินผ่านคุณยายเพื่อที่จะกลับเข้าห้องของตัวเอง แอนไม่มั่นใจว่าที่แอนเห็นอยู่ตรงหน้านั้นใช่คนหรือเปล่า แอนก็เลยทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนนิ่งอยู่หน้าห้องน้ำ แล้วจู่ๆคุณยายก็ลดตัวลงนั่งกอดเข่า ก้นติดพื้น แล้วค่อยๆขยับตัวมาเรื่อยๆลักษณะเหมือนใช้ก้นถูมากับพื้น จังหวะที่คุณยายขยับตัวแต่ละครั้งมันทำให้แอนรู้สึกกลัวมากขึ้นกว่าเดิม แอนตัดสินใจกลับเข้าไปในห้องน้ำแล้วขังตัวเองอยู่ในห้องนั้น แอนยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกกลัวมาก กลัวจนร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ แอนอยู่ในห้องน้ำสักพักใหญ่ๆถึงทำใจให้กล้าออกมาได้ พอเปิดประตูห้องน้ำออกมา คุณยายคนนั้นมานั่งอยู่หน้าห้องน้ำเลย แอนหยุดชะงักอยู่หน้าห้องน้ำด้วยความตกใจ และคุณยายก็เงยหน้าขึ้นมามองแอน ปากของคุณยายกำลังเคี้ยวหมากอย่างช้าๆกลิ่นตัวของคนแก่ กลิ่นหมากพลู มันชัดเจนมากจนแอนรู้สึกได้ว่าตัวเองไม่ได้ฝันแน่ๆคุณยายอ้าปากกว้างให้แอนเห็นน้ำหมากสีแดงในปากของคุณยาย แล้วคุณยายก็อ้าปากกว้างขึ้นเรื่อยๆและกว้างขึ้นเรื่อยๆจนปากฉีกไปถึงหู แอนร้องกรีดขึ้นดังลั่น จากนั้นภาพก็ตัดไป แอนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีก็อยู่ในห้องของตัวเองแล้ว โดยมีคุณครูเจ้าของหอพักกับลูกสาวของคุณครูนั่งอยู่ข้างๆเตียง คุณครูเจ้าของหอพักบอกกับแอนว่า ทุกคนได้ยินเสียงแอนร้องกรีดก็พากันออกมาดู เห็นแอนเป็นลมล้มพับอยู่หน้าห้องน้ำลูกสาวของคุณครูที่เป็นพยาบาลเพิ่งลงเวรกลับมาพอดี ก็เลยช่วยปฐมพยาบาลให้ เชื่อไหมว่า แอนกับคุณครูเจ้าของหอไม่ได้พูดถึงเรื่องคุณยายคนนั้นเลย เพราะคุณครูตัดบทไปก่อนว่า พวกตุ๊กแกมันชอบออกมาหากินแมลงตอนกลางคืน เวลามันมาหากินทีก็ลงมาวิ่งที่พื้นด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้คนมาจับออกไป แอนก็งงไปเลยสิ เพราะแอนยังไม่ทันจะได้บอกเลยว่าแอนกลัวอะไร ก็มาโมเมว่าแอนกลัวตุ๊กแกไปซะแล้ว ซึ่งณเวลานั้นแอนเถียงไม่ออกจริงๆ ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย ต้องบอกว่าหลังเหตุการณ์ในวันนั้นแอนมีอาการผมร่วงหนักมาก ร่วงชนิดที่ว่าแค่ใช้มือสางก็ออกมาเป็นกระจุกแล้ว ด้วยความสงสัยเกี่ยวกับคุณยายปริศนาคนนั้นที่ยังค้างคาอยู่ในใจของแอน แอนก็เลยไปคุยกับคนเช่าห้องคนอื่นๆ แอนถึงได้รู้ว่าที่บ้านหลังนี้มีอะไรแปลกๆจริงๆ ไม่ใช่ว่าแอนคิดไปเอง อีกอย่างครอบครัวนี้ไม่มีคนแก่ขนาดที่แอนว่า แก่สุดก็คือพี่สาวของคุณครูเจ้าของหอพัก แต่เขาอายุ50กว่าๆเท่านั้น ยังไม่แก่ขนาดเคี้ยวหมากเหมือนที่แอนเห็น และที่สำคัญคือทุกคนต่างก็ได้ยินเสียงตำหมากแบบที่แอนกับเอได้ยิน ยิ่งไปกว่านั้น บางคนเคยเห็นคราบน้ำหมากเปรอะเปื้อนอยู่ที่พื้นก็มี เลยทำให้ไม่มีใครกล้ามาเข้าห้องน้ำกลางดึกถ้าปวดเบา แต่ละคนก็จะมีกระโถนประจำตัว แอนอยู่มาตั้ง5 ปีก็เพิ่งรู้นี่แหละ ช่วงสัปดาห์นั้นแอนก็เลยเก็บของไปนอนกับเอที่โรงเรียน แอนปรึกษากับเอว่าจะขอแม่ย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าเราสองคนโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว แต่แม่อยากให้เราสองคนอดทนอยู่ต่อ เพราะเหลือเวลาอีกแค่ปีกว่าๆก็จะเรียนจบม.6 แล้ว อยู่มาได้ตั้ง5 ปีก็ไม่น่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้หรอก เราสองคนก็เลยไม่ได้ขัดแม่ ช่วงม.6 เทอม2แอนจะเรียนพิเศษหนักมากกว่าจะกลับถึงหอพักก็เกือบจะ2 ทุ่ม วันนั้นพอรถสองแถวจอดที่หน้าหอพัก แอนกำลังจะเดินไปจ่ายเงิน จู่ๆรถสองแถวก็ขับออกไปก่อน แอนเองก็ตกใจ จังหวะนั้นน้องทิพย์ที่อยู่หอเดียวกันกำลังเดินมาพอดี แอนก็เลยทักทายน้อง แต่ว่าน้องทิพย์ก้มหน้าก้มตาเดินเข้าหอไปไม่ได้ตอบอะไร ทำให้แอนรู้สึกงงมากขึ้นกว่าเดิมว่าตัวเองมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ทำไมเขาถึงพากันเมินแอน คิดๆไปแล้วก็รู้สึกขำก็เลยเดินเข้าหอพักไป พอแอนเดินขึ้นไปถึงชั้นสอง แอนก็เห็นน้องทิพย์ยืนอยู่หน้าห้อง น้องทิพย์มีท่าทางแปลกๆแอนก็เลยถามว่าเข้าห้องไม่ได้หรอ แต่น้องทิพย์ก็ไม่ได้ตอบอะไร จู่ๆเอก็เปิดประตูห้องออกมา และดึงตัวแอนเข้าไปในห้อง เอมีท่าทางตื่นเต้นเดินไปเดินมากระวนกระวาย จนแอนต้องเดินเข้าไปจับตัวเอไว้แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น เอเล่าว่า เมื่อตอนที่เอกลับมาถึงมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่หน้าหอพักของเราพอดี ตรงกลางถนนมีร่างของคนถูกคลุมด้วยผ้าดิบสีขาว เอตัวสั่นไปหมด พอเดินเข้ามาดูใกล้ๆก็เห็นรถมอไซค์ของน้องทิพย์ล้มอยู่ ข้างๆกันมีรถเก๋งสภาพหน้ารถพังยับ เอได้ยินคนในหอพักคุยกันว่า ร่างไร้วิญญาณใต้ผ้าดิบสีขาวก็คือน้องทิพย์ น้องทิพย์กำลังจะเลี้ยวรถเข้าหอพัก แต่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว รถเก๋งที่ชนรถของน้องทิพย์ก็กำลังแซงซ้ายมา จึงทำให้ชนกันอย่างแรง จนร่างของน้องทิพย์นั้นกระเด็นไปกลางถนน และถูกรถที่ขับตามมาทับ ทำให้น้องทิพย์เสียชีวิตตรงที่เกิดเหตุทันที แอนได้ยินแบบนั้นก็ขนหัวลุกขึ้นมาทันที เพราะแอนเพิ่งเห็นน้องทิพย์เมื่อกี้ ล่าสุดน้องทิพย์ก็ยืนอยู่ที่หน้าห้อง พอแอนบอกเอแบบนั้น เอก็ค่อยๆเปิดประตูไปดู แอนเองก็ไปแอบดูด้วย ปรากฏว่า แอนเห็นน้องทิพย์ยังยืนอยู่ที่หน้าห้องเหมือนเดิม แล้วน้องทิพย์ก็หันหน้ามามองแอนกับเอที่แอบดูอยู่ แอนรีบปิดประตูห้องล็อกอย่างเร็ว แล้วไปนอนคลุมโปงบนเตียงทันที คืนนั้นแอนไม่กล้าออกไปอาบน้ำเลย เราสองคนพี่น้องนอนกอดกันร้องไห้อยู่บนเตียงด้วยความกลัว พอเช้าวันรุ่งขึ้น เราเก็บของย้ายออกทันทีเลย โดยที่ไม่รอปรึกษาพ่อกับแม่ก่อน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ